เดี๋ยวนี้กระจอกได้แฟนขับมอไซค์ด้วยเหรอเนี่ย รถก็เก่ายังมานะเข็นกันมาอีกเนาะ
ผมคนที่นัดเดทกับคุณบีมไว้นะครับ
ไอ้คนขับมอเตอร์ไซค์จนๆแบบนี้น่ะเหรอจะมานัดเดทลูกสาวฉัน
แบบนี้บีไม่เอานะคะคุณแม่ บีไม่อยากซ้อนมอเตอร์ไซค์
พวกเธอสองคนนี่มันนอนนอกกับโรงผุจริงๆ จนกับจน กลายเป็น double จนไปเลย
Lovely Family TV
เฮ้ย รถเป็นไรอ่ะ โหยรถก็ยังใหม่อยู่เลย เสียได้ไงเนี่ย
เอ๊ะ มอไซค์มาจอดเกะกะอะไรตรงนี้เนี่ย อะไรของเขา
รวยมาก รวยมาก ที่บ้านรวยมากใช่ไหม ทำธุรกิจเกี่ยวกับแต่ใช่ไหม บีบจัง บีบจัง
แล้วคุณมาจอดรถทำอะไรตรงนี้ล่ะ
จอดกินข้าวมั้ง ก็เห็นอยู่ว่ารถมันเสีย
รถเสียก็ต้องเข็นหลบสิ ผมจะต้องขับรถเข้าโรงแรม
ก็รถมันหนักเข็นไม่ไหว ฉันก็จะต้องไปโรงแรม
เฮ้ยยอกย้อนจริงๆเลย
เฮ้ย จะทำอะไรอ่ะ จะขโมยเหรอ จะไปไหน หยุดนะ
โห รถใครเนี่ยยังหรูเลยอะ รถในฝันฉันเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
นี่คุณ ผมไม่ได้จะขโมยรถคุณสักหน่อย ผมช่วยคุณเข็นเฉย
อ้าวเหรอ ขอบใจนะ
เฮ้ย ออม แหม เดี๋ยวนี้กระจอกได้แฟนขับมอไซค์ด้วยเหรอเนี่ย ดูสิ รถก็เก่ายังมานะเข็นกันมาอีกเนาะ
วันนี้ฉันก้าวเท้าขวาออกจากบ้านหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมีแต่เรื่องซวยๆ
ออม เธอว่าฉันเหรอ
อะไร ฉันไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย
ยังจะมาแก้ตัวอีก โอ๊ย
นี่คุณเป็นลูกผู้ชายเขาไม่ชี้หน้าด่าผู้หญิงหรอกนะครับ
บีมลูกคนเดียวมาแล้ว
จริงเหรอคะ เอ๊ะ คุณเดี่ยวเขา ยืนทะเลาะอยู่กับใครอ่ะ
น่าจะเป็นพวกคนขับมอเตอร์ไซค์มั้งลูก
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วยไอ้แฟนใหม่แฟนเก่าเขาจะคุยกัน
แล้วแกถามผู้หญิงเขาหรือยังว่าเขาอยากคุยกับแกหรือเปล่า
ไม่ต้องถามหรอก ฉันตอบให้ก็ได้ว่าไม่
เออ ดี เข้าข้างกันเข้าไป นี่ ออม คิดจะมีแฟนใหม่ทั้งที หาให้มันรวยๆกว่านี้ไม่ได้เหรอ เอาผู้ชายจนๆแบบนี้มาเป็นแฟน ถ้าเป็นฉันนะ ฉันคงอายแย่
ก็ไม่อายนะ มีแฟนจนๆแต่นิสัยดี ก็ยังดีกว่ามีแฟนรวยๆแต่นิสัยเลวเหมือนใครบางคนก็แล้วกัน
ปากดีนักนะ
ก็ลองสิ
ฝากไว้ก่อนเถอะ วันนี้ฉันมีนัด ไม่งั้นแกโดนแน่
นึกว่าจะแน่
เบ้ ขอบใจนะนาย
ไม่เป็นไร
คุณเดียวเมื่อกี้มีเรื่องอะไรกันเหรอคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับ พอดีผมเจอแฟนเก่า ก็เลยเข้าไปทักทายนิดหน่อยครับ เห็นมากับผู้ชาย สงสัยจะเป็นแฟนใหม่ เห็นเข็นมอไซค์คันเก่าๆมาด้วยกัน ดูสิ ขนาดมอไซค์ดีๆ ยังไม่มีขับเลยครับ ผมละอนาจใจแทน
จริงเหรอลูก
จริงครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าจะมีคนลันทดขนาดนี้อยู่บนโลกด้วย
ขอโทษนะครับ ผมคนที่นัดเดทกับคุณบีมไว้นะครับ
ว้ายตายแล้ว ไอ้คนขับมอเตอร์ไซค์จนๆแบบนี้น่ะเหรอจะมานัดเดทลูกสาวฉัน
นั่นสิ แบบนี้บีมไม่เอานะคะคุณแม่ บีมไม่อยากซ้อนมอเตอร์ไซค์ผิวบีมเสียหมด
ไม่ต้องห่วงหรอกลูกแม่ไม่เอามันมาเป็นลูกเขยแน่ๆสนใจคนนี้ดีกว่าคุณเดี่ยวเขาเป็นถึงเจ้าของบริษัท CVM แล้วก็กำลังจะได้รับโปรเจกต์100 ล้านจากบริษัท LKT ด้วยนะ
จริงเหรอคะคุณแม่
จริงสิลูก
ที่คุณรู้จักบริษัท LKT ด้วยเหรอครับ
ก็ใช่นะสิ ฉันจะบอกให้เอาบุญแล้วกันนะ ฉันเนี่ยรู้จักกับลูกชายของท่านดร.ดนัย เขาเป็นเพื่อนสนิทฉันตอนที่เรียนอยู่เมืองนอกด้วยกัน
โอ้โหเห็นไหม connection เลิศขนาดนี้แม่ละถูกใจถูกใจ
จริงค่ะคุณแม่
ลูกชายของท่านดร.ดนัยเหรอครับ
ใช่ เขาคือคุณจิรายุ ฉันเรียกเขาว่า ไอ้มิว เพราะว่าเราสองคนสนิทกันมาก
อ๋อ ยินดีด้วยนะครับ ที่คุณจะได้งานจากบริษัท LKT ได้ข่าวว่าถ้าคุณไม่ได้เนี่ย บริษัทคุณจะล้มละลายเลยนี่ครับ
ล้มละลาย
ล้มละลาย
บ้า แกเอาอะไรมาพูด ข่าวมั่วแล้ว แกไปรู้มาได้ไง อ๋อ หรือว่าแกเป็นยามที่ตึกฉัน เพราะพวกยามที่ตึกฉัน ชอบสอดรู้สอดเห็น
ฮะ เป็นยามเหรอเนี่ย คุณแม่ แบบนี้หนูไม่เอามันเป็นแฟนนะคะ
แม่ก็ไม่เอามันมาเป็นลูกเขยหรอก เสื่อมเสียวงตระกูลหมด
ขออนุญาตเสิร์ฟอาหารค่ะ
อ้าว ออม นี่เธอทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่นี่เหรอเนี่ย พวกเธอสองคนนี่มันนอนเน่ากับโลงผุจริงๆ จนกับจน กลายเป็น double จนไปเลย
นี่น่ะเหรอแฟนเก่าคุณเดี่ยว ดูสารรูปสิ ไม่มีอะไรเทียบกับลูกสาวฉันได้เลย
นั่นสิครับ
อย่ามัวแต่พูดเรื่องของคนอื่นเลยครับ ผมน่ะอยากรู้จริงๆว่าคุณรู้จักคุณจิรายุจริงหรือเปล่า ถ้าคุณรู้จักจริง คุณต้องโทรหาเขาได้
ได้ เดี๋ยวฉันโทรให้ดู สงสัยคุณจิรายุจะยุ่ง ฉันโทรหาเลขาเขาดีกว่า
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับคุณชัชวาล
อ้าวคุณเดี่ยว มีอะไรหรือเปล่าครับ
คุณจิรายุอยู่หรือเปล่าครับ
คุณจิรายุไม่อยู่ครับ
อ๋อ ครับ เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าคุณจิรายุไม่อยู่ และคนที่ฉันคุยด้วย เขาก็เป็นถึงเลขาของคุณจิรายุ เห็นไหม ฉันพูดความจริง
เป็นไง ทีนี้แกจะมีอะไรอีกไหม
มีสิครับ
เอ้ย เอาโทรศัพท์ฉันคืนมานะ
คุณชัชวาล คุณบอกว่าคุณเป็นเลขาของผมงั้นเหรอ
นี่เสียงคุณจิรายุนี่
ผมถามว่าใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ ผมเป็นแค่ประชาสัมพันธ์ครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับคุณจิรายุ
คุณจิรายุ
คุณจิรายุเหรอ
ตอนแรกผมว่าจะช่วยคุณไม่ให้ล้มละลายสักหน่อย แต่คุณดันทำนิสัยแย่ๆใส่ผมก่อน ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ผมคงช่วยคุณไม่ได้แล้วแหละ
ผมขอโทษครับคุณจิรายุ อย่าปฏิเสธงานผมเลยนะครับ คุณอยากได้อะไร ผมให้หมดเลยครับ หรือถ้าคุณอยากได้บีม ผมยกให้เลยครับ
นี่ฉันไม่ใช่สิ่งของนะ แกจะมาย้อนให้ใครแบบนี้ง่ายๆเลยเหรอ
ผมขอโทษจริงๆนะคุณจิรายุ ยกโทษให้ผมด้วยนะครับ
เอางี้ ถ้าแฟนผมให้โอกาสคุณ ผมก็จะให้คุณพ่อเซ็นสัญญากับคุณ
ออม ช่วยเดี๋ยวด้วยนะ เห็นแก่มิตรภาพของเรานะออม
มิตรภาพน่ะเหรอ ไม่มีสำหรับคนอย่างแกหรอก
ชัดนะครับคุณเดี่ยว
ใจร้าย
เฮ้ย ฉันไม่เอาคุณแล้วคุณเดี่ยว ยายบีมไปเดทกับคุณจิรายุ เขาเป็นถึงเจ้าของบริษัท หนูจะได้สบาย
ได้เลยค่ะ บีมชอบคนรวย คุณจิรายุคะ
ขอโทษนะครับ ผมมีนัดเดทแล้ว ไป
ค่ะ คุณจิรายุ เดี๋ยวก่อนค่ะ
บีมแม่เสียดายอ่ะ
หนูก็เสียดายค่ะคุณแม่
เจ้าของบริษัท LKT ด้วยอ่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน